ทำไมไม่ เชิญทั้งสองกลุ่มคือกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มรัฐบาลพม่ามาคุยกันที่บ้านเรา สถานการณ์ของพม่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการรบกันแต่ว่าวันใดที่ ฝนหยุดตกหรือหน้าแล้ง สงครามใหญ่จะตามมา
ประชาธิปไตยใหม่แนะรัฐบาลเจ้าภาพจัดเจรจาข้อยุติเมียนมา ที่รัฐสภานายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่แถลงข่าวกรณีปัญหาการเมืองในเมียนมาส่งผลกระทบต่อประชาชนคนไทยบริเวณแนวชายแดนว่าสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาห่วง3 ปีที่ผ่านมานี้มีความรุนแรงและเกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าที่ผ่านๆมามีบ้านเรือนถูกเผาทำลาย 83,746 หลังคาเรือนประชาชนเสียชีวิต 4,875 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 613 คน มีประชาชนถูกจับกุม 26,500 คน ได้รับการปล่อยตัว 6,173 คน ยังถูกคุมขังอยู่ 20,327 คน และยังมีประชาชนลี้ภัยสงครามจำนวน 2,600,000 คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเมียนมาส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมีอาณาเขตติดกับเมียนมา นายสุรทินกล่าวว่าดังนั้นประเทศไทยจะต้องมีจุดยืนที่เข้มแข็งและควรที่จะเสนอตัวเป็นตัวกลางเป็นเจ้าภาพในการหาทางเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยยึดหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านเพราะหากปล่อยให้มีการสู้รบหรือปล่อยให้มีการเจรจากันเองของคู่ขัดแย้งภายในเมียนมาคงไม่ได้ข้อยุติใดๆต่อปัญหาที่เกิดขึ้น นายสุรทินกล่าวว่าหากประเทศไทยยังปล่อยให้สถานการณ์ภายในเมียนมาดำเนินไปอย่างที่ผ่านมาประเทศไทยจะประสบปัญหาทั้งในเรื่องของผู้ลี้ภัยสงครามจากเมียนมาจะทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดก็จะเพิ่มมากขึ้นและอาจจะต้องประสบกับปัญหาการสู้รบตามบริเวณแนวชายแดนมีกระสุนตกเข้ามาในฝั่งประเทศไทยสร้างความหวั่นวิตกและความหวาดกลัวให้กับประชาชนคนไทย
ปัญหามันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานะครับมีการฆ่ากันตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 67 บ้านเรือนเสียหายไป 83,000 กว่าหลังคาเรือนนะครับ พี่น้องประชาชนคนพม่าหรือพี่น้องประชาชนคนสองสัญชาติทั้งชาติสัญชาติไทยด้วย ได้ล้มตายไป 4,000 กว่าคน นะครับถูกจับไป 26,000 คน ปล่อยตัวออกมา 6,100 กว่าคน ยังติดคุกอยู่ 20,000 กว่าคน นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในชายแดนแล้วก็ภายในของพม่าเองเราไม่ได้แทรกแซง แต่เราอยากให้เหตุการณ์มัน ยุติสงบถึงแม้จะรบกันมานานนะครับปัญหาเหล่านี้ พรรคประชาธิปไตยใหม่ในฐานะที่เลือก นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินยกให้เป็นนายก ท่านมีจุดยืนอย่างไร นะครับปัจจุบันนี้เงียบกิ๊บไปเลย นะครับ สถานการณ์ของพม่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการรบกันแต่ว่าวันใดที่ ฝนหยุดตกหรือหน้าแล้ง สงครามใหญ่จะตามมานะครับ สงครามใหญ่จะตามมาทันที สมัยก่อนชาติพันธุ์ เขามีการรบกัน กลุ่มชาติพันธุ์เป็นคนตั้งรับแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วครับ คราวที่แล้วรบกันที่เมยวดี นะครับ KNU ก็ชนะไปเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการรบกันทุกวันนี้อาวุธ มันเท่าเทียมกันแล้วหรือบางครั้งชาติพันธุ์อาจจะมีอาวุธมากกว่าเขาสาดน้ำใส่การรบกัน คนที่ ได้รับปัญหาคือใครครับคือพี่น้องประชาชนคนไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งก็คือ ผู้ลี้ภัยทางด้านการเมือง ผู้ลี้ภัยทางด้านสงครามเข้ามา อันที่สอง ยาเสพติด นะครับ อันที่สามจะมีการสู้รบกันที่ชายแดนนะครับหน้าแล้งที่จะถึงนี้อย่างรุนแรง สุดท้ายทำไมครับ ทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งพม่าหรือฝั่งไทย นั่นก็คือได้รับบาดเจ็บล้มตายนะครับ ยากจน นะติดตามมา เหมือนแต่ก่อนแถวแม่สอดเรา นะครับเจริญรุ่งเรืองทางด้านส่งสินค้าทุกวันนี้ส่งก็ไม่ได้ นี่คือปัญหา อยากเรียนถามไปที่ รัฐบาลว่าทำไมไม่ เชิญทั้งสองกลุ่มคือกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มรัฐบาลพม่ามาคุยกันที่บ้านเรา ปีนี้ก็มีการจัดการ ประชุมกันอยู่ต้นปีโดยที่เอกชนเป็นคนจัด ทำไมรัฐบาลไม่ยื่นมือเข้าไป นี่คือคำถามจากพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่เลือก นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีนายธาริตเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ อยากถามดังๆว่าทำไมถึงมิดอิมซิมอยู่ ภาษาอีสานไม่มิดกีรี ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่ ในปัญหาพม่าที่จะเกิดขึ้น นะครับทำไมให้ต่างชาติอย่างเช่นนิวซีแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เอาพี่น้องชาติพันธุ์ไปคุยกันตั้งไกลแทนที่เขาจะได้มาคุยกันที่บ้านเรา เราเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ชายแดนติดกันตั้ง 2,000 กิโลนี่คือกราบเรียนต่อ พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนคนไทยว่าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ในฐานะที่พี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องชายแดนและเรียกเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร ครูทิน นายสุรทินพิจารณ์เนี่ย นะครับอยากเรียกร้องให้รัฐบาล นะครับมองไปที่ปัญหาแสดงจุดยืนให้มันชัดเจน ว่าเราจะทำยังไงกับปัญหาชายแดนไทยพม่าหรือปัญหาของชาติพันธุ์ในพม่า นะครับเราไม่ได้แทรกแซงแต่เรามองเห็นคนฆ่ากัน ไปต่อหน้าต่อตากันไปได้อย่างไร ศพเด็กลอยไปกับแม่น้ำศพพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า นี่คือที่เรามองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ คราวที่แล้วชาติพันธุ์มาประชุมกันก็เสนอให้พลเอกเจ้ายอดศึก เป็นประธานกลุ่มในการเจรจา เราเจรจามันจะหมดเงินไปกี่ตังค์ นะครับอยากเสนอรัฐบาลเป็นเจ้าภาพในจุดนี้ครับขอบคุณครับ